จ่าจะพี่น้องเก็บ้ยงจ่ามาล่ำเลิกแล้วจ้ะขอบคุณมากมานะจ๊ะขอบคุณเลยหล่ะจ่ะแต่ขอบพระคุณงามๆพระผอม่ๆในบ้านมีจิรีใจให้กันจ่ะพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจให้กันมีอยังกระเบงปันกันกินที่ที่มีนิดมินนวลกระเบงปันกันไปพี่น้องจ๋าเนาะเปิดตาเปิดใจให้กันจ้ะรอดช่วยดัดวงขอบคุณมากมายจ่ะฟังอยู่จัดไปจะแม่์จิตจ้ะฟังไปแม่จ๋าฟังไปจ้ะกินข้าวกินน้ำค่อยกินแล้วแม่เลิกค่อยๆกินจะแม่จ๋า คือท่านกับสีขาไปเป็นกำลังใจตื่นเพราะท่านกับสีขาวย้อนหลังได้ไหมเลิกสวัสดีจ้ะพี่ว่านสวัสดีจ้มาส่งกำลังใจของคุณลานาจะพี่ว่านจ้ายินดีต้อนรับจ้าเน้ะแม่นูอะไรก็ยินดีต้อนรับควนเสร็จเดี๋ยวเพิ่นกับทีมาะคะพ้องพันคือเก้านน้าละไม่ทิ้งกันเชียงกัเตียวปอกๆจ้ะกินซีซาร์รอบรู้แม่มารีวันกาแฟเนาะกินแล้วนอนหลับดีป็นยังจ้ะดาลาคนกินแล้วเห็นงานแต่ว่าพ้องพันกินแล้วนอนเด้แต่เด้อเมื่อนี้บ้านนี้คาดว่าคือสิไปหาห้ามองแอบ ไปฟังลั่มให้น้องในเด้อพี่ดวงใจหนึ่งชั่วโมงแค่นั้นใจง่าวไปจังไปสวัสดีรอบห้องด้วยนะคะผีวันเนาะขอบคุณหลายๆจะหลอกใจรับพิษนิดเดียวนึงขอบคุณมากมายนะจ๊ะขอบคุณทุกดวงตาดวงใจหนึ่งชั่วโมงยาวไปจ้ะเล่นกันข้าวหม่ากับสีไลท์แถวบ่มีมือว่องมากกับสีเหี่ยวเหี่ยงกับสีนั่งยืดซื่อขึ้อเขียวทึ่งๆอย่างละพี่น้องจ้ะเนาะแถวบ่มีมือว่องเสื้อจ้ะเก็บสารเก็บเสื้อเมื่อเขางานเขาการเท่า ดีค่ะคุณหนูพิทพี่นุจงสวัสดีคุณหนูพิทเชิญกาเจ้าขอบคุณมากมายนะเจ้าขอบพูดแรงมากขอขอตัวกคนน้าจะเด้อคนขนมใส่ใส่จัดไปจ้าพี่สาวขอบคุณมากมายนะเจ้าขอบคูณได้หลายจ้ะเง่ไปจ้ายง่ไปเจ้าเมทัศนีขอบคูณได้หลายจ้ะฟังอยู่ขอบคูณได้หลายเมจ่ายง่ไปหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเมจ่าหนึ่งชั่วโมงมวลเราไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันว่ได้สร้างปฏิสัมพันธ์น้ำกันจ้ะไม่ค่อยเจอกันในบ้านเนาะแต่ห้าพอกันรู้นี่เร่งมาแน่นอนจ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณทุกดวงต,ตาดวงใจขอบคุณมากมาย้าเนาะชั่วโมองอยังไปเป๊ะเดียวจากแป๊ะเดียวไปชวนเม่เพิ่นก้อนก็นได้จักเบิ้ลช่วยดันกันไปจากช่วยช่วยดันกันไปเนาะเพราะว่าเม่เพิ่นกับไก่ซิจบเลยล่นะหนาสิไก่หนักนะผู้ใดยังเมียก็ขึ้นรถไปน้ำข้าเจ้าเนาะนั่งรถขึ้นเรือไปน้ำเพลินจากเพิ่นกับไปกําลัางใจให้ดีดีไปน้ำเพลินได เมนูจานเราจะเริ่เมนูจานไปหาแม่มาลิว oui> ันเราจะจัดไปจ้าท well ินทีพีจานค่ะมาจากก๋วยเตี๋ยวปอกๆเตี๋ยวพองพันสีเหลี่ยมโจยยุนนาบ้านก๋วยเตี๋ยวปอกๆจ้ะถั่วละเถ่วละสามชิปเลย์ลายย่จ้ะล่นสวยอัางะแง่แง่หนีด้วยสามชมนีพี่วันปอกๆน่ามโนยงยงยงอุ้มไว้จะย่าให้ง่วงง่วงย่างได้ดูด บางคนเหม็นบางควากับสิได้มีเรื่องว่าเมองม้อยไปอีกเนาะเมเนาะก็จะได้มีคำบอกคำคุยต่อไปพ่อเหงาหนึ่งชั่วโมงเนาะเมจ้ะขอบคุณมากมาไหมจ้ะแต่ละบ้านบังคือการพี่สาวอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดบ่ล่องบ่รูจ้จ้ะถ้าจะคล้องบานเพราะว่าจิ้มใจกับจิ้เป็นตัวเลขให้เพิ่นจ้ะเขาไปพ่อมาจากกินไก่บอบโอ่งน้ำกันกินไก่กบอบโอ่งด้วยกันจะพอจามาเด้อสมตม้ำผู้ใดมีก็หิวมานัจา่จ้ะแต่ว่าเจ้ายวนีพิ่นขายแต่ไก่กบอบโอ่งจ้ะพันบ่พอเดะ พกเขาได้เดินสายหนาบานภายในจักก็เลยสวัสดีคุณคุณนุชจานทร์เนาะแม่นวนแม่นวนกับสวัสดีพี่จันทร์พวกเพิ่นขึ้นมาที่หลังนันเพิ่อจะจุดประสงค์กันเดียวกันไปมองเดียวกันเมื่อนั่นแหละพี่น้องจ้าไปที่เดียวกันหมดแต่ว่าเพิ่งกับเพ่อโทรเ่อถอยเนาะเพิ่งกับมวลลายคลื่นกับขอบคุณจ้าขอบคุณมากมานะจ้าขอบคุณทุกดวงตาดวงใจที่ก็มาเปิดขายของพันธ์เรจะได้รักรักจ้าเนาะเมื่อกี้กันรักรักพี่ว่าคนที่บ่ได้ไปมุ่นเพื่อนของพันธ์ผสได้เห็น พเพื่อเสด็เย็นบานพงพันธ์หลายๆสวัสดีจ้าพี่ดวงใจเนาะกดกวดเรื่อย่าหาอะไรเด้อมือ่อีเปล่าหาเปล่าหากาแฟมาด่าหาหน้าที่พราะมีเฮงเนาะร้อยรอยจ้าพี่น,อน้องจ้ะสายร้อยจ้ะปอกๆเป,ป็บเป็ดเจมิเนาะมังอื่นลองบ้างเมื่อวานอะนรนรนไร,รกับต้นมันมีฟองมั้ยนะมีฟองเป็นบลเมย์มันท้องจ้ะแขกหลายเนาะเมย์เนาะแขกหลายจ้ะ งานบุญงานร่วมแข่งงานงานร่วมแข่งสมตำพกใหญ่จ้ะขอบคุณนายจ้ะเลิฟมากมายขอบคุณม่สมดีน้ำเดือดจะเด้อขอบคุณเล่ายจ้ะแม่จ้าเปิดตาเปิดใจให้กันเนาะขอบคุณเล่ายจจ้ะเงีวไปคือเก้าอี้ว่โดนม้าน่าเพระมาณมีสี่คนาที่พังพังเคยเห็นบานเราจ้างเทียจ้ะแม่ก็คือไกลสิจบแล้วมั่งแม่แม่ยังแม่มาลิวันแม่มาลิวันกันละสิไกลจบ พี่บ้านจ้าเนาะแในยูพาสวัสดีพี่แม,ม่บ้านเช่นกันจ้าขอบคุณมากๆเจ้าแม่จ้าเป็นเช่นในนอตเราใหม่บ้านเฮาหลายบ่แม่จ้าช่วงนี้เมคาคอมเมนต์บงการกับสิได้มีเรื่องว่าเมองม้อยไปอีกเนาะแม่เนาะก็จะได้มีคำบอกคำคุยต่อไปพอเหงื่อ,องหงอนหนึ่งชั่วโมงเนาะแม่จ้าขอบคุณมากมายคิดให้โฟนนั่ในเด้อครับจัดไปพอจ้าจัดไปจ้าเดี๋ยวเบิ่งคลิปใหายแล้อพอเดอ้อจัดไปจากพอกันพอกันพอนังสั่นหนังยาวพอกันคือก้า ขอบคุณมากมานะเจ้าขอบค e. me. ุณเล่นนะจ๊ะขอบคุณทุกดวงตาดวงใจจะเปิดใบเห็นฟองพันเลยจ้ะเด้อมีคอมเมนต์กับมีแนวเบอลแนวคุยจ้าค่ะคำพันขอบคุณเล่นะจ้ะพ่อจ้าตามสบายแล้วพอเด้อมันหมานแล้วพ่อจ้ามันหมานจ้าอายุหากินมันหมานแล้วพอชีวิไลขอบคุณมากยาขอบคุณไอ้ขั้นชีจะพอสีพอสีวิไลนานรักไปหายกำลังใจเล่านักพ้องแม่เจ้าแม่จ้าไปอยุติจ๊ะ กินนะพี่น้องยัดไปจ้ะอยากให้จอยให้ผมจะกินอิ่มนอนหลับในควบควมสุกแล้วนะจ๊ะควบสุกของเห่าหรือพี่น้องไอ้มองจะพอจะเลื่อนจ้ามีตะลุนแรงพาจ้ะมี่ตะเพรเลียนกายพอจำดิว่ามีคนมองไม่นี่ไม่นี้ไม่เอดตัวบัวเม่น้อมืัอนี้คือสิแดดปานเดือนไงบัวเม่์จ้าเขาพูดอะไรจ้าแต่ก่อนเห็ุอยู่พระรามสองจ้าเพราะว่าจ้านกกระจำอะไรจ้า แม่มาดีวันบ,บ๊อบลูไอหนิก็ะบอกหูพคือกันจะพอจ้อะแม่นว่นบอกว่าเมนจ้าสันแม่นว่นบอกว่าเมนจ้าเต่นกะสีเลื่อมไม่พอถูกต้องนะครับโหฝากไกว้ก่อนมันต้องมีสักวันท่เปิดของเราแม่จะพอจ้ะจักมือตรงก็ขึ้นกันจ้ะจักมือนึงเข้ากับตรงด้กินเพิ่นลำพ่อจ้ะจักมือนึงเข้ากัได้กินเพิ่นยุดอกยุดยอดยจ้ะอาหารบาททดหกก้องแกเสพกรอดกับซ่บจ้ะพี่ แม่บ้านบางม้วนน่ารักเสมอเมียนจะแม่จาน่ารักเสมอจะคนน่ารักค้นน่ารักนาะแม่จ๋ะฝากพิหนึวยก้นพ่อฝากพิก่นึ่งก้นสบายสบายแนละ้วพอเ่าจะไปคิดยังมากมาก,มากจ้ะจเคยเห็นบ้านเราจ้างเทียจะ้ะแม่ก็คือไกลสิจบแล้วมั่งแม่แม่ยังแม่มาริวันแม่มาริวันกันหลายลาสิไกลจบแล้วนะจ้ะขอบคุณมากมายนะจ้ะเลิ่มากมายจ้ะเป็นกันกับบ๊เหิือพานเนาะขอบคุณทุกดวงตาดวงใจพี่น้องจ้ะ ขอบพูดเลหลายจ้ะงี่เาไปคือเกลเมนูจันกับพันบคบคาเดย์โบคาเดย์เดินสายหนาบานภายในจักก็เลยสวัสดีคุณคุณนุ่จานเนาะเมน,นูนั่นเมนูกับสวัสดีพี่จนันขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณเล่หลายจ้ะไ <c oughs> ก่อบอ่งกับมาพี่น้องก็พ,พอกิตติกับสวัสดีสวัสดีแม่ทาลยนี่เช่นกันจ้าสวัสดีครับ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะขอบคุณทุกดวงตาดวงใจขอบคุณมากมายจ้าเนะาะชั่วองอ่างไปเต๊บเดียวจากเต๊บเดียววนนันนั่นหนีที่เกิดหนีบ๊บูฟงพังกับบ๊ลูตะวันนั่นหนีฟงฟังเห็นเกสซีดวงตาเราขอบคุณลลนะหลายจะยินดีที่รู้จักจ้าเนาะไม่นัวกับยินดีที่รู้เลยร้ายวันเม่ยนเจ้าพ่อจ้าว่าเห็นกันโดนดีดีจ้ะพ่อไปใสมาพอ่อไปแจกโชคแก่ดวงเงิให้เพื่อนเพื่อนอยู่บ่จ้าว่าเห็นพ่อโดนคือกันจ้ะแต่เพื่อนอกสะดวกเท่า,ก,ากับอกเป็นยังจ้ะ เอาเจ้าถาดถามที่เจ้าของบ้านเพื่อสะดวกเนาะโนจันพานพุทสวัสดีจ้าชั่วโมงเก็บศาสตร์จะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีโนจันเนาะคุณพ่อสำเนียงสวัสดีพี่โนจันเราจะได้ขอบคุณหลายๆนะอันคุณพ่อจะเริ่กับสวัสดีแม่กิจเช่นกันจ้าขอบคุณหลายๆคิดถึงคือเกาแม่จะแม่จ๋ากินหอดคือเกาเหมือนเดิมจะแม่อยูุภากินหอดคือเกาเหมือนเดิมจะสวัสดีสวัสดีพี่หนูจันจ้าหนูพิษพ้นสมสวัสดีข้ามเนาะพ่อสำเนียงกับสวัสดี แนนอภิษเช่นการจ้าขอบคุณมากมายนะจ้าหนึ่งชั่วโมงยากไปพี่น้องจ้าแป๊บเดียวแป๊บเดียวจ้าขอบคุณมากมายนะจ้ารัาร่ากดกดจีอีสองนาทีก็มีแหงพี่น้องจ้าสองนาทีก็มีแหงจ้าสวัสดีจ้าพี่กิตอีกรอบจ้าจันทร์เป็นจ้าสายนันสายนอนจ้าสายง่วงจ้าสวัสดีจ้าพี่กฤษสวัสดีคุณสมดีเนาะขอบคุณแล้วนะจ้าพี่นงจ้าสวัสดีแม่สมดีเลยเจเด้อจ้าขอบคุณมากมายนะจ้ารัาร่ากดกดจีอีสองนาทีก็มีแหงพี่น้องจ้า สองนาทีก็มีเฮียงจ่าสวัสดีจ้าพี่กิตอีกรอบจ้าจันทร์ปีนุจันทร์และเจ้เด้อสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณดวงใจขอบคุณหลายๆจ้งเนาะดวงใจว่าขึ้นไลฟ์ตอนบ่ายสามเอื่นลองมาเมื่อไหร่ก็ต้มมีฟองไหมนะมีฟองแล้เขาไปเห็นกันคือเขากับทางทายนะหาเดี๋ยวพปกสิเด็งเลี้ยงหาการกันแต่ว่าส่วนหลายพองข้างกับสีเป็นกระสายอันสายเปิดตาจะบอกว่า ไปเขาลบคอมเมนต์ส่งสติกเกอร์ตัวใหญ่ก็ส่งไม่ได้ลงเลยอ่ะล่วงหลายจ้าพี่ดวงใจเขาอาจจะในในสายของเพิ่นจะไปจ้าสวัสดีจ้าแม่นิดขอบคุณละลายจ้าแม่นิดคุ้มนวลตาขอบคุณละลายจ้าแม่จ่าเลิฟมากมายแม่จ่าเลิฟมากมายว่าท่านเดชวู้ดสู้สามว่าเหน่อใจจะพอจ้าบ่เหนืใจจะภาษาอังกฤษวงพันกับว่เขาบ่าเหน่อใจคือการจะพอจ่าเพราะไล่ซื้อยู่ เห็นพี่แม่บ้านอยู่เดี๋ยวนี้บอกเขาเห็นแม่นจะแม่กินอิ่มม่วงนอดอีกแล้วแม่นจะแม่ยนเมียม่นจะพี่แม่บ้านกินอิม่มม่วงมีแดรดในหัวหลุดแดร็ดหอนข้าหอนแน่ปันเดินงานจา้ะตอนนี้อากาศขึ้นอีกแล้วห่วงอีกแล้วจ้ะเข้าไปนอน้องเจย์ชมอยู่นะคะน้องพ่อพันขอบคุณเล่านะ่จะมีจานซักผ้าฝาก